เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า น้องหมาเนี่ยหรือสุนัขเนี่ยมองเห็นผีได้ สวัสดีครับผมออฟครับวีรพงษ์ SupSiam ครับ สุนัขเห็นผี จริงไหมครับเพื่อนๆคิดว่าจริงไหมครับ สุนัขหรือน้องหมาเนี่ยมองเห็นผีเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับความเชื่อสมัยโบราณเขามักจะบอกว่าเวลาสุนัขหอนมักจะมีผี หรือมักจะมีคนตาย ก็ผมคิดว่ามันมีความเป็นจริงอยู่บางส่วนครับอย่างเมื่อคืนนี้มีน้องหมาตัวหนึ่งได้เสียชีวิตไป อาการเขาจะจากไปเมื่อแต่หัวค่ำแล้วล่ะ เขาคิดว่าทำความสะอาดร่างกายเช็ดตัวเขาจะได้ไปอย่างสบายแล้วท้ายที่สุด5 ทุ่ม เขาก็ไปจริงๆครับพอ5 ทุ่มเสร็จ5 ทุ่มกว่าๆก็จะมีเสียงน้องหมาหอนหอนเนี่ยน้ำเสียงหอนเนี่ยจะ แปลกๆ ตาผมนะเสียงก็จะไพเราะหน่อยเสียงก็จะลากยาวอ่อนหวานหน่อย มันจะไม่เหมือนกับการหอนสื่อสารคลิปนี้นะครับมันไม่ใช่ความงมงายถึงหลักวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลยดวงวิญญาณเป็นเสมือนคลื่นพลังถูกไหมครับน้องหมาหรือว่าสุนัขมีสัมผัสพิเศษหลายอย่างคือ1เรื่องของกลิ่น2เรื่องของเสียง3เรื่องของการสื่อสาร ถูกปะลองสังเกตดูครับแล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับกับคลิปนี้น้องเพื่อนๆคิดว่าน้องหมาที่บ้านคุณมองเห็นผีไหม แล้วเห็นแล้ว เขามีปฏิกิริยาอย่างไงเขาบอกยังไงกับเรา หรือว่าบางคน บอกทุกวันหรือว่าบางตัว หมาบางตัว ไม่บอกเลย เพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงครับยังไงฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับ